จงยืนนิ่งอยู่ เมื่อพระองค์ต่อสู้เพื่อท่าน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการบทเรียนสะบาโตของเรานะครับ วันนี้เราจะได้มาศึกษาพูดคุยกันและแบ่งปันประสบการณ์ วันนี้ผมมีอาจารย์พีรโชติ และพี่แมวนะครับอยู่กับเรานะครับทั้งสองท่านได้แบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวความเข้าใจเกี่ยวกับบทเรียนสะบาโตในวันนี้เดี๋ยวอธิษฐานก่อนเดี๋ยวขอพี่แมวช่วยอธิษฐานนะครับ
พระเจ้าที่รักเราขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับในวันนี้อีกวันหนึ่งที่เรามีโอกาสที่จะศึกษาสนทนาถึงบทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในประวัติศาสตร์ที่เราได้เรียนรู้จากประชากรของพระองค์ชาวอิสราเอลอย่างมากมายเป็นประโยชน์สำหรับชีวิตของเราที่จะดำเนินตามพระองค์ด้วยความเชื่อฟังและความไว้วางใจในพระองค์อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ที่เรามีเรื่องราวมากมายที่จะสนทนาของพระญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่ทรงประสิทธิ์อยู่ด้วยกับเราทั้งหลายทุกๆคนรวมทั้งผู้ฟังด้วยเช่นเดียวกันเราขอมอบช่วงเวลาโอกาสนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมน
วันนี้บทที่ หก นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผ่านทะเลแดงราวของการที่ชนชาติออกมาเจอทะเลแดง
ทะเลแดง ใช่ ใช่
แล้วด้านหลังก็เจอกับกองทัพที่ไล่ตามมา
กองทัพของอี
เขาเกิดความกลัว่ลืมพระพรของพระเจ้าไป
ใช ใช
ที่พระองค์ทรงปกป้องจากภัยพิบัติทั้งหลายอยากจะให้อาจารย์พีได้
่ ใช่
แบ่งปันประสบการณ์สักนิดนึง หรือมีแนวคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการที่เรากลัว อย่างเช่นการเงินการงานสุขภาพ แล้วมีประสบการณ์ยังไงว่าพระเจ้าช่วยเราผ่านพ้นมาได้
ความกลัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ใน สัญชาตญาณของมนุษย์ทุกคนหรือเปล่า เพราะว่า ก่อนที่มนุษย์จะลงมือทำอะไรเนี่ย จะกลัวไว้ก่อน นะครับ จะกลัวไว้ก่อนไม่กล้าทำ ถ้ายกตัวอย่างเรื่องใกล้ตัวก็คือเรื่องการพูด ระวังภัยหรือเปล่า หรือว่าเพราะว่า ในประสบการณ์ตอนเด็ก
อืม
นะครับ ประสบการณ์ตอนเด็กนะเคยเจอเจออะไรมาไหมทำให้พอโตแล้วเนี่ยสิ่งนั้นก็ยังอาจจะมากดทับมาฝังใจ
อืม
ลักษณะนั้นนะครับ ถ้าส่วนตัวผมเลยนะ ผมเป็นคนที่ ไม่แน่ใจว่าขี้อายหรือเปล่านะอาจารย์ แต่ว่าไม่ค่อยกล้าแน่ๆ ไม่ค่อยกล้านะครับ จำได้เลยว่าตอนเป็นเด็กเลยนะครับ ตอนเป็นเด็กเนี่ย มันจะมีวิชาหนึ่งคือวิชาขับร้องอาจารย์
ครับ
คือเด็กทุกคนเนี่ยต้องอาจจะสอบไปร้องเพลงหน้าห้องอะไรอย่างงี้นะ ผมเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวในห้องนะ พอออกยืนหน้าห้องและหน้าชั้นแล้วเนี่ย ร้องเพลงผมหลับตาอาจารย์ หลับตาร้องเพลงตั้งแต่ต้นจนจบเลย
เป็นเทคนิคในการไม่อายจะ
ไม่เห็น
น่าจะ
ได้ไม่เห็น
ไม่เห็นคน
น่าจะเป็นเทคนิคส่วนตัวนะอาจารย์
ไม่เห็นคนก็ไม่อาย
คิดว่า ผมว่าน้อยคนจะทำอ่ะ แต่ผมทำเพราะว่าผมผมรู้สึกผมเป็นคนที่ไม่กล้า ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยความที่ไม่ไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกเท่าไหร่นะครับ ก็บอกกับตัวเองว่าในชีวิตเนี้ย ผมจะไม่เป็นครู ผมจะไม่เป็นครู <laughs> นะครับ
<laughs> แต่ก็เป็น <laughs>
แล้วผมก็เป็นมาแล้วไม่กี่ปีก็จะ
เกษียณอืม
เกษียณแล้วนะอาจารย์บอก
แล้วผ่านตรงนี้มาได้ยังไง
ผมว่าด้วยพระคุณความรักของพระเจ้าพระเจ้ารู้ว่าคนนี้
เอเมน
น่าจะทำสิ่งนี้ได้ แล้วก็ ให้โอกาสได้ไปเรียน เพราะว่าพูดถึง ส่วนตัวในวัยในวัยเรียนนี่นะอาจารย์ เรื่องฐานะเรื่องจะเรียนต่ออะไรเนี่ย ก็ โอกาสน้อย โอกาสน้อย แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ได้รับทุนจากโรงเรียน ที่จะไปเรียนต่อระดับปริญญาตรี แล้วก็ พระเจ้านำทางนะครับ ขอ พูดนอกเรื่องในเรื่องหรือเปล่า แต่อยากจะแบ่งปันครับ อยากจะขอบคุณพระเจ้าด้วยนะครับ
อ่า
ว่าการที่จะได้ทุนเนี่ย ก็คือ ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆนะอย่างเรื่องสอบเรื่องอะไรเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วทีเนี้ย ก่อนที่จะได้ทุนนี่นะอาจารย์ ผมขอบคุณพระเจ้าคือ ทางผู้บริหารนะผู้บริหารโรงเรียนในยุคนั้นนะครับ ก็เรียก เพื่อนๆผมนะสามคนพร้อมกับผมด้วยนะ ไปคุยที่ศาลา หน้าออฟฟิศ ก็ถามว่าโรงเรียนมีทุนไปเรียนเอกภาษาอังกฤษนะ แล้วใครอยากจะได้ใครสนใจบ้าง
ครับ
คือผมรู้ว่าในสามคนเนี่ย เกรดเกรดเฉลี่ยผมอะด้อยกว่าสองคนแรก ผมก็ผมก็รู้ตัวว่าผมอาจจะไม่เทียบกับเพื่อนหรอกอะไรเงี้ยนะอาจจะพูดง่ายๆคือไม่มีทางเลือกอะอยากเป็นครูหรือไม่ไม่รู้แต่อยากเรียน ก็เลยขอบคุณที่ทางผู้บริหารเรียนให้โอกาส กว่าจะต่อจากนั้นก็ต้องกลัวสอบไม่ได้อีกกลัวสอบไม่ได้ปุ๊บก็ต้องกลับไปตั้งหลักอ่านหนังสือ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 
ตอนแรกกลัวว่าจะไม่ได้ทุนแต่ว่าคนสละสิทธิ์ไปให้ทั้งสองคนก็เลยเราได้
ใช่ เราได้
แต่ว่ากลัวที่จะสอบไม่ผ่านเราก็อ่าน
พอสอบไม่ผ่านอีกก็ต้องอ่านก็ต้องศึกษา
อธิษฐานพระเจ้าก็ ช่วยให้ผ่านไปได้
ครับ แล้วกลัวไม่กล้าเป็นครูก็เป็นมาจนจะเกษียณแล้วอะไร
ทุกครั้งที่กลัวเราก็อธิษฐานเราก็ผ่านประสบการณ์ทุกอย่างมาได้ใช่ไหมครับ
อธิษฐาน พระเจ้าทรงนำ
อันนี้คือสิ่งที่เรากลัวแต่ละครั้งเจอทุกครั้งแต่เราพอเรามองย้อนหลังเราเห็นเลยว่าพระเจ้านำเรามาทุกครั้ง
ใช่ครับ
จนอาจารย์จะเกษียณแล้ว
ใช่ครับ
ขอบคุณพระเจ้า <laughs> ผ่านความกลัวมาหลายครั้งแต่ว่าจนเรามั่นใจ
ครับผม ครับมั่นใจ
เรียกว่าประสบการณ์ทำให้เรามั่นใจนะอาจารย์เนาะ
มั่นใจ
โอเคครับเราจะกลับมาสู่เรื่องของคำถามเพื่อการอภิปรายนะครับคำถามแรกนะครับทำไมคนเรานะครับถึงมีความกลัวขาดความเชื่อทั้งๆที่ได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าเห็นพระพรของพระเจ้าที่ผ่านมา เดี๋ยวให้พี่แมวก่อนแล้วกัน
ถ้าเอาตามตามบทเรียนก็แปลกเนาะอันนี้ก็เอามาจากบทเรียนเนาะอาจารย์เนาะที่ว่าชาวอิสราเอลสังเกตดูว่าเขาเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้ามากมายเลยเนาะทั้งภัยพิบัติสิบประการใช่ไหมจนล่าสุดที่พระเจ้านำเขา รอดพ้นจากการภัยพิบัติสุดท้ายก็คือการสังหารบุตรหัวปีใช่ไหมคะอาจารย์นั่นคือการอัศจรรย์ของพระเจ้าที่ทรงทำให้เขาเห็นว่าอิทธิฤทธิ์ของพระเจ้าแต่ว่าเมื่อเขามาเจอกับกับตรงนี้ทำไมเขาถึงกลัวอีก
อ่าทำไมกลัวเพราะอะไรเขาลืมไหมจะว่าลืมยังไง
เขาไม่นึกถึงมากกว่า
เขาไม่ได้นึกถึงคนเรามันไม่ได้ลืมขนาดนั้นเนาะ
เขามองใช่เขามองแต่เห็นแต่นี่คือ
ปัญหานี่นะ
ทะเล ไปไม่ไหวแล้วนะสุดแล้วนะข้างหลังก็เป็นอะไรรถรบของมโหฬารของฟาโรห์แล้วคำว่ากองทัพนี่ไม่ใช่น้อยเนาะอาจารย์เนาะไม่รู้กี่คันม้านะอาจารย์พลขับม้ากี่เท่าไหร่เนาะที่กำลังแบบห้ำหั่นและไม่ใช่เข้ามาแบบน่ารักนะแบบชัยโยนะเข้ามาแบบว่าถ้าเจอใครถ้าเราดูนะจะฆ่าให้ตายจะฟันจะอะไรแบบมาด้วยความโมโหและม้าก็คงจะควบมาอย่างกลัว
นะผมว่าทำไมที่อาจารย์ถามว่าทำไมคนชอบลืม
อืม
ชอบทำไม จากที่เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะมาถึงตรงนี้เจอเรื่องราวที่น่ากลัวอีก ก็หลงลืมในสิ่งที่ผ่านมาอีก
ครับ
ผมเชื่อว่า คนคนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดไม่ ผูกพันลึกซึ้งไม่เชื่อมั่นกับอีกคนหนึ่งอ่ะ
อืม
ไม่ว่าคนหนึ่งจะทำดีขนาดไหน
ความสัมพันธ์
อาจจะแสดงให้เห็นถึง ความสามารถของเขาเอง
อืม ความเชื่อมั่น
แต่เขา
ความเชื่อใจอะเนาะ
อืม
ความเชื่อมั่นความเชื่อใจมันไม่เกิด
อืม
นะครับเมื่อไม่เกิดแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะไปเจออะไรวันข้างหน้ายังไงก็ยังไงก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเสมอ
ก็ลืม
อืม
เหมือนเขาอาจจะยังมีประสบการณ์กับพระเจ้าน้อยอยู่
ผมว่า
น้อยน้อยอยู่
น้อยน้อย
อ่า เขายังไม่มี
เออ
เพราะว่า
ประสบการณ์
มองย้อนกลับไปเนี่ยนะครับที่เราเคยคุยกันในบทบทที่ห้าเนี่ยบอกว่าเป็นทาสมาสี่ร้อยสามสิบปีใช่ไหมครับ
อืม
คำว่าพระเจ้าน่ะห่างเหินมากการอธิษฐานการศึกษาพระคัมภีร์เหมือนที่
อืม
เป็นการเล่าเรื่อง
การเล่าเรื่องการแบ่งปันผมว่าน้อยมากพอมาเริ่มที่จะเรียนรู้จากพระเจ้าก็ภัยพิบัติสิบประการหรือเปล่าประการที่เราเรียนเรียนในบทที่ห้าเนี่ย จนออกจากอียิปต์มาผมว่าประสบการณ์นี้น้อยถ้าคนไม่เปิดใจ
อืม ยังไม่ฝังรากเนาะ ยังไม่ลึก
ไม่ฝังรากจริงๆอ่ะผมว่าเป็นเรื่องยากพอเจอปัญหาใหม่ก็กลัวยิ่งปัญหาใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับตอนแรกก็แค่แสดงให้เห็นถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านะตอนนี้มาทั้งกองทัพด้วยความผูกพันด้วยความไว้ใจความเชื่อมั่นในพระเจ้ามีไม่เต็มที่นะ
อืม ไม่รู้พระเจ้าจะปล่อยมาตายที่นี่หรือเปล่า
อ่
ครับ
ที่เขาบอกว่าหลุมฝังศพที่อียิปต์ไม่มีหรือ
า ไม่มีแล้วเหรอเออ
ใช่ทุกครั้งจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
บ่นนะ
ใช่
อืมบ่น
กลัว
ไหมครับ
เริ่มบ่นละอ่า
เริ่มบท
ชอบมากนะคะ ที่อาจารย์ธีรโชติพูดเมื่อกี้ที่บอกว่าความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่แน่นแฟ้นกับพระเจ้าเนี่ย
ลึกซึ้ง
ถ้าเรายิ่งรู้จักมากแค่ไหน ความสัมพันธ์ความใกล้ชิดที่มีมาก
ครับ
มันจะทำให้คนนั้นเกิดความวางใจ
ครับ
ความเชื่อ
อืม
กับคนคนนั้น
แสดงว่าพระเจ้าต้องการที่จะมาให้มีความสัมพันธ์มากขึ้น
ให้เรา สร้างความ ใช่ให้รู้จักกับพระ
ให้ดูซิว่า
อ่า
เราจะทำยังไงให้กับเจ้าบ้าง
ใช่ เมื่อ เมื่อเผชิญกับความที่มันหนักกว่านี้เขาจะทนได้
ครับผมว่าพระเจ้าให้บทเรียนมากกว่าเพื่อจะเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตแล้วเพื่อที่จะให้
ให้ความสัมพันธ์อ่าวาง
ไว้วางใจในพระเจ้า
ให้วางใจในพระเจ้ามากยิ่ง
มั่นใจมากขึ้น
ครับ
ขึ้น
และอีกอย่าง
ถ้าเหมือนที่ว่าถ้าทุกอย่างก็ตรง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 ไปหมดแล้วก็
ราบรื่นไปหมดไปแบบไม่มีอะไรก็ไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้าเลย
บอก
ประสบการณ์พระเจ้าไม่เกิดขึ้นแล้วก็
ใช่
ความผูกพันความเชื่ออาจจะ
อืม
อาจจะไม่เกิด
ค่ะ
และอีกเหตุ
การทรงนำอาจจะสูญเปล่าก็ได้
ครับ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่ที่มีในบทเรียนก็คือว่าเพื่อพระเจ้าได้รับการยกย่องแต่ว่าประสบการณ์นั้นก็คือเรื่องของประสบการณ์ด้วย
ค่ะ เออ จะได้ จะได้รู้จัก สัมพันธ์กับพระเจ้า รู้จักกับพระเจ้าด้วย
น่าสนใจมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเข้าไปทางทางตรงนะคะ ทางคริสเตียนเขาจะเจอพวกกองทัพที่กำลังมีสงครามกันอยู่ เหมือนที่อาจารย์บอกอ่ะ คือเขายังใหม่อยู่เนาะ ความสัมพันธ์ความเชื่อความวางใจพระเจ้ายังยังมีไม่มากพอ ถ้าเขาเจอเหตุการณ์นั้นอาจารย์เขาอาจจะกลับไปที่อียิปต์เลย เพราะมันกลับได้ง่ายไง เพราะว่าเพิ่งหนีออกมา
อ่าใช่
แล้วการที่พระเจ้าอ้อมมาก็เหมือนที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันจะทำให้ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอีก ปัญหามันใหญ่แค่ไหนก็ตามสุดท้ายแล้วเป็นไงคะ ทะเลมันก็ถูกแหวกออก
มีขั้นตอนนะพระเจ้าทำตามขั้นตอนด้วยมีเสาเมฆมาปกป้อง
โอ้ ใช่
ระวังหลังให้
ใช่ไม่ให้เห็น
แล้วพระเจ้าก็แนะนำวิธีการว่าต้องทำยังไง
ค่ะใช่
แล้วที่เหลือพระเจ้าจัดการหมด
ใช่ใช่ใช่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ว่าเมื่อเรากลัวใช่ไหมคะอาจารย์ความเป็นธรรมชาติของมนุษย์มันจะออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นคือการบ่นความไม่เชื่อความไม่ไว้วางใจกับพระเจ้ามันก็จะออกมาหมดแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้นำอย่างโมเสสเนี่ยที่ทนรับก็คืออย่ากลัว
อืม
นะคะอย่ากลัวท่านจะเห็นความรอดของพระเจ้าและพระเจ้าจะเป็นคนที่ทำอันนี้คือบทบาทของโมเสสที่ให้กำลังใจกับคนที่กลัวจ้ะ
อืม อย่ากลัวจงนิ่งอยู่
นี่นี้ ใช่ใช่ความกลัว
คอยดูความรอดของพระยาเวห์
ใช่ความกลัวเป็นธรรมชาติเหมือนที่อาจารย์พีรโชติท่านพูดอยู่มันมันติดมากับมนุษย์ทุกๆคนอยู่แล้วค่ะอาจารย์พี่แมวเชื่อแน่ว่าพี่แมวเองก็มีความกลัวทุกคนเป็นธรรมชาติที่กลัว
ครับ ขออนุญาตให้มุมมองมุมนี้นะครับว่า
ว่า
ความกลัวเป็นธรรมชาติของมนุษย์ใช่ แต่ว่าเรามองให้ลึกตามความเชื่อของเราคือความกลัวเป็นผลของความบาปนะผมว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราขัดแย้งหรือตรงข้ามกับความเชื่อในพระเจ้าเนี่ยเป็นผลของความบาปทั้งหมด
กลัว ใช
เพราะฉะนั้นความกลัวก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นผลของความบาป
่ ผลความบาปของเราใช่เพราะเรากลัวและพี่แมวก็มองอีกอย่างหนึ่งนะอาจารย์ความกลัวอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือว่า
ครับ
มันแสดงถึงว่าเรายังขาดความไว้วางใจในพระเจ้าอยู่
ใช่
สังเกตดูไหมคะเด็กที่เขาวางใจในพ่อแม่เนี่ยเขาจะไม่กลัว
อืม
อย่างเด็กเล็กๆพี่แมวเรียนรู้นะที่เขายังไม่ถูกอะไรเข้ามากลัวอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่กลัวเลยเมื่อมีพ่อแม่ไปด้วยเขาจะวิ่งนำหน้าไปเลยเขาไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้ามีความเชื่อความไว้วางใจในพระเจ้านะเราจะไม่กลัวเดี๋ยวว่าแต่อันนั้นเองโมเสสก็ยังเป็นไงคะ
อืม ครับ กลัว
ก็ยังไปหาพระเจ้าที่พระเจ้าบอกว่าแล้วจะมาบอกทำไมให้ยกไม้เท้าไปทั้งที่พระเจ้าให้อาวุธ ให้เครื่องมือกับโมเสสแล้วก็คือไม้เท้า
ครับ
สามารถที่จะชี้หรือทำอะไรก็ได้เนาะแต่โมเสสเป็นคนที่ถ่อมก็กลับไปหาพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็บอกว่าไง
อืม
พาเดินไปแล้วมาหาเราทำไมเอาไม้เท้าชี้ไป
อืม อ่า เดี๋ยวเราจะแหวกทะเลให้อ่า
พระเจ้าเป็นคนจัดการแต่เราเป็นคนทำเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากนั้นเราก็รู้ว่านี่คือความเชื่อแต่ถ้าโมเสสว่าโอ้ไม่กล้าล่ะจบ
ถ้าไม่ทำตามก็ไม่เกิดผล
ใช่
ใช่ไหมครับเราต้องร่วมมือกับพระเจ้าในความที่ยื่นมือออกไป
จบเลย อ่านั่นคือ เขามีความถ่อมและเขาก็เชื่อฟังสิ่งพระเจ้าพูดทุกอย่าง
อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะในการที่เราเชื่อพระเจ้าแล้วก็
ผู้นำ
อธิษฐานสร้างประสบการณ์กับพระเจ้าแล้วก็กลับมาหาพระองค์ทำตามร่วมมือกับพระองค์เนาะ
ใช่
อยากจะให้มองอิสราเอลกับการเติบโตด้านความเชื่อไว้วางใจในพระเจ้าด้านจิตวิญญาณอิสราเอลอย่างนี้ครับอาจารย์คือโมเสสเนี่ยกว่าที่จะเชื่อเราไว้วางใจในพระเจ้าเหมือนที่พี่แมวได้แบ่งปันนะครับ โมเสสไปอยู่ในป่ากันดารสี่สิบปีนะอาจารย์
อืม
พระเจ้าถึงให้ประสบการณ์เหล่านั้นได้รู้จักเรียนรู้จากกับพระเจ้าเนี่ยเทียบกับอิสราเอลนี่จากภัยพิบัติสิบประการถึงวันที่อพยพออกจากอียิปต์เนี่ย
อืม ก็ไม่น่าจะนานอะไร
ผมไม่รู้ว่านานแค่ไหนนะครับอาจจะต้องสี่สิบปี
ครับ
ในในป่ากันดารไหม
อืม
สี่สิบปีค่ะอาจารย์ในป่ากันดารอีกใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพื่อที่จะได้มีประสบการณ์เพื่อที่จะได้
อ่า
ใช่
เรียนรู้มีความเชื่อมีความไว้วางใจในพระเจ้า
ชวนคิดว่าจะทำไงให้พี่น้องที่หลงลืมพระพรของพระเจ้าเนี่ยทำยังไงให้ลึกถึง
ให้นึกถึงพระคุณที่ผ่านมาใช่ไหมอาจารย์
ให้นับพระคุณไหม
ให้นึกถึงใช่การอัศจรรย์ที่พระเจ้าเคยช่วยเหลือไหมอาจารย์
จดคำอธิษฐานไหมว่าพระเจ้าจะตอบกี่ครั้ง
ใช่สิ่งที่พระเจ้าช่วยเหลือเรา ให้เราเชื่อวางใจในความรักของพระเจ้า แล้วก็เราอย่าไปมองที่ปัญหาที่เราเห็นใจเราอย่าจดจ่อกับปัญหาหรือว่าเราสิ่งเรากำลังเจออย่างทะเลอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ขอให้เราที่จะเชื่อไว้วางใจในพระเจ้า พระเจ้าจะบอกอะไรกับเรานะคะเหมือน
อ่าเราทำตามคำแนะนำนะ
ใช่ค่ะ ตามพระวจนะของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกเรา
เรามีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่บอกว่าจงขอบพระคุณอย่ากระวนอ่าอ่าขอบพระคุณในทุกกรณี
ในทุกกรณี
ขอบคุณเจ้าในทุก
ในทุกกรณี
อย่า
กรณีนี้เป็นน้ำ
เออ
กระวนกระวายใจอ่า
พระทัยของพระเจ้า
ใช
ผมว่าผมว่าสำคัญมากนะ
่
ท่านทั้งหลายจงสงบ
ตรงนี้เออ
ผมอาจารย์ครับผมเคยอ่าฟังข้อคิดเตือนใจจากคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะ
ใจนะอย่ากระวนกระวาย ครับ
ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าเขาบอกว่า ให้ขอบคุณทุกอย่างเลยอาจารย์
ครับ
ทุกอย่างในแต่ละวันถ้าเราคิดได้นะคือขอบคุณหมดเลย
ขอบคุณไว้
ขอบคุณที่เมื่อคืนนอนหลับสบายตื่นเช้ามา มีความสดชื่นขอบคุณอาหาร
จิตใจก็จะดี
ครับขอบคุณทุกอย่างเลยนะฮะคนนี้คือ
positive นะเขาบอกว่ามองโลกในแง่
มอง
ครับมองโลกในแง่ดีคือถ้าเราเป็นคริสเตียนเนี่ยถ้าเราสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ทุกกรณีจริงๆอ่ะ
ดี ใช่ค่ะ
ครับ
ทุกเรื่องเลยนะอาจารย์ทุกเรื่องเรามองทุกเรื่อง
ไม่ว่าจะดีเลวอะไรทุกอย่างร้ายยังไงก็ต้องขอบคุณ
ครับ เล็กน้อยยิ่งใหญ่อะไรก็ตามเราขอบคุณพระเจ้าหมดเลยนะเมื่อเราขอบคุณพระเจ้าได้ทุกวันทุกอย่างทุกเรื่องราวเนี่ยพอเราไปเจอเจอปัญหาอะไรต่างๆผมว่า มีความรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่กับเราได้
คำถามที่สองฟาโรห์ดื้อดึงไล่ตามอิสราเอลมาเราเรียนรู้ประสบการณ์อะไรจากการดื้อดึงต่อบาป
ฟาโรห์เป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในอียิปต์เลยนะคะ เป็นเหมือนเทพเจ้าเลยนะคะอาจารย์ แล้วดูซิว่าความยิ่งใหญ่ของเขาหรือว่าความมีอำนาจของเขา แล้วโมเสสเป็นใคร แล้วพระเจ้าที่ของโมเสสเป็นใคร ที่เขาจะต้องเชื่อฟังนะคะ ดังนั้นเขาจึงเจอเหตุการณ์ที่ว่าภัยพิบัตินะคะ ความหายนะ พูดง่ายๆคือความหยิ่งของเขามากกว่าเนาะอาจารย์เนาะ จิตใจเขาที่หยิ่งว่าเขาก็เป็น เทพเหมือนกันเขาก็เป็นเทพเจ้าเหมือนกันอะแล้วเขาทำไมจะต้องทำตามตรงนี้ เพราะฉะนั้นจิตใจเขาไม่ได้ยอม เขาไม่ได้ยอมจำนนต่อพระเจ้า เขาไม่ได้ยอมที่จะยอมรับว่าพระเจ้าองค์นี้ พระเจ้าของอิสราเอลเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
ผลจากการดื้อดึงเนี่ยมันมีประสบการณ์หรืออันตรายยังไงเกี่ยวกับชีวิตผู้เชื่อ
ความดื้อดึงเนี่ยทำให้เราอยู่กับที่เพราะชีวิตต้องก้าวไปใช่ไหมต้องก้าวไปข้างหน้าคริสเตียนก็ต้องเติบโตขึ้นใกล้ชิดพระเจ้าขึ้นอ่านพระคัมภีร์มากขึ้นอธิษฐานมากขึ้นรับใช้มากขึ้นเมื่อคริสเตียนไม่โตเนี่ยมีคนกล่าวว่าการอยู่กับที่ก็หมายถึงการการล้ม
การถอยหลัง
การถอยหลังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่า มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องก้าวไปพร้อมกับพระเจ้าก้าวไปพร้อมกับพระเยซูคริสต์ใจถ่อมเชื่อฟังเหมือนโมเสสเนี่ยผมว่าโอกาสที่เราจะเติบโต ไปในวิถีทางของคริสเตียน และที่สำคัญโอกาสที่จะรักษาจิตวิญญาณของเราไว้ให้เข้มแข็งในทางของพระเจ้าเนี่ยผมว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเราต้องเดินไปพร้อมกับพระเยซูคริสต์ในแต่ละวันครับ
ครับผมเดี๋ยวขอพี่แมวเสริมนิดนึงว่ามันส่งผลร้ายต่อฝ่ายความเชื่อของเรายังไงถ้าเกิดเราไม่ยอมกลับใจสักที
สิ่งหนึ่งที่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าทรงยุติธรรมยังไงสิ่งที่เราทำเราต้องรับผลอยู่แล้วถ้าพระเจ้าเตือนเราเหมือนกับฟาโรห์แค่ไขเร็วเราก็ไม่เจ็บเยอะแต่ถ้าใจเรายังหยิ่งยังกระด้างเราอาจจะเจ็บเยอะจนเราทนไม่ไหว
สุดท้ายก็จะไม่ได้รับความรอด
สุดท้ายแล้วจะสูญเสียความรอดไป
ครับ
ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าเมื่อไหร่นั่นแสดงว่าความคิดจิตใจของเรานี่ถ่อมหาพระเจ้ายอมรับพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเหมือนกับฟาโรห์เห็นไหมคะสุดท้ายฟาโรห์ก็ไม่ได้เกรงกลัวพระเจ้าและเขาไม่ได้กลับใจจริงๆเขาไม่ได้กลัวพระเจ้าจริงๆเลยนะคะแต่ที่เขายอมเพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกเราเห็นว่าสุดท้ายแล้วแทนที่จะจบแค่บุตรหัวปีที่ตายไปแต่สุดท้ายด้วยความดื้อดึงด้วยความหยิ่งของเขาจิตใจที่ยังไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้าสุดท้ายชีวิตของเขาก็จบในทะเลแดงเหมือนที่เราเห็น
เรามาสู่คำถามสุดท้ายนะครับทำไม เราควรสรรเสริญพระเจ้าในช่วงเวลาที่สุขสบาย อ่าเดี๋ยวให้เล่าประสบการณ์ก่อนดีกว่าว่าใครมีประสบการณ์ในเรื่องของการเฉียดตายหรือเรื่องอะไรที่ พระเจ้าทรงปกป้องแล้วเราคิดว่าเออมองย้อนไปเนี่ยถ้าเกิดไม่มีพระเจ้าเนี่ยเราคงไม่รอด เอาประสบการณ์ผมก่อนก็แล้วกันผมนึกถึงประสบการณ์หนึ่งในสมัยตอนที่ผมไปประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้านะให้กับเพื่อน
ใช่อาจารย์
เพื่อนคนนี้เขาเขาติดยานะ เขาติดยาเขาเสพยาแล้วก็ครอบครัวก็เป็นห่วงมากเราในฐานะเพื่อนเนี่ยก็อยากจะไปประกาศไปหนุนใจเขาเราก็เป็นเด็กดี พอไปถึงนะครับวันหนึ่ง คนขี้เมามาเลย ควักปืนออกมา
อืม
เอาปืนมาจ่อหัวผมอะ เอายามาขายให้ลูกกู
อืม
หรือเปล่านะครับ ตอนนั้นผมบอกว่าถ้าเกิดเขายิงเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องยังหัวเราะยังยิ้มผมก็รู้จักเขา แต่เขาเมาเขาจำพ้นหน้าผมไม่ได้นะครับก็เลยเป็นประเด็นว่าเออเฉียดเฉียดตาย
อ๋อ
ก็ขอบคุณพระเจ้ารอดมาได้จนถึงวันนี้ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมา
อืม
วันนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้พระเจ้าหรือว่าสงวนชีวิตเราไว้นะครับก็อาจจะตายไปตั้งนานแล้วแต่ตอนนั้นเราไม่รู้สึกว่าเรากลัวอะไร
ขอบคุณพระเจ้าเนาะ
ครับ
ที่ผ่านในช่วงเวลานั้นมาได้นั่นนี่คือพระพรของพระเจ้านะคะอาจารย์
จากจากคนพระเจ้าที่ยังรักษาชีวิตผมไว้นะครับ
เอเมน
ที่เฉียดตายก็คือวันนั้นเนี่ยอยู่ที่ห้องพักที่โรงเรียนคนเดียว ยืนขึ้นแล้วก็เดินมาที่ประตูนะครับ แล้วผมก็วูบไป คือก่อนหน้านี้ผมมีอาการคล้ายๆอย่างเงี้ยสองสามครั้งสองสามครั้ง แล้วครั้งเนี้ยเป็นเป็นครั้งที่สามเวียนศีรษะไม่รู้ตัวนะครับ แต่ทุกครั้งเนี่ยผมจะนั่ง ผมนั่งแล้วผมนั่งสักพักผมก็หาย ครั้งนี้ผมยืน ผมเวียนศีรษะผมไม่รู้ตัวแล้วก็ผมก็วูบเลย คนเดียว ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ได้ปิดไฟ แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรปภที่โรงเรียนเห็นว่าห้องนี้เปิดไฟอยู่มาเจอผมเข้ามางัดห้องงัดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็นำผมส่งโรงพยาบาลเข้า เอ็ม อาร์ ไอ สแกนตรวจร่างกายทุกอย่างหมอหาไม่เจอว่าสาเหตุเกิดจากอะไรก็ถามว่าเรื่องการดื่มน้ำผมก็ทบทวนว่าผมว่าดื่มน้ำน้อยมากเพราะว่าไม่อยากเสียเวลาไปห้องน้ำบ่อยแล้วก็มันทำซ้ำเป็นปีปีสองปีสามปีอาจารย์ จากวันนั้นมาถึงวันนี้อาจารย์ขอบคุณพระเจ้าคืออาการเหล่านี้ มันไม่มีอีกเลยไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย เพราะว่าเราปฏิบัติตาม
หลักการ
หลักการง่ายๆที่เราว่าเชื่อฟังหลักการง่ายๆนะคะการดื่มน้ำก็ดื่มน้ำเป็นประจำ
ครับ ครับ
เข้าห้องน้ำก็เข้าน้ำเป็นธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับอาจารย์
ครับ
ก็ก่อนนี้คือเฉียดตายที่ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงนำครับ
พระเจ้า
ทั้งอาจารย์คารมแล้วก็อาจารย์พีรโชติต่างก็มีบทเพลงของตัวเองที่ได้รับการช่วยให้รอดหรือได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้า
การคุ้มกัน
ทำให้นึกถึงในบทเรียนของเราที่ว่าโมเสส หลังจากที่เขาข้ามทะเลแดงมาเขาก็มีบทเพลงของเขานะคะอาจารย์เป็นบทเพลงที่ได้รับการช่วยกู้แล้วหรือว่าผ่านปัญหาอุปสรรคแล้วผ่านทะเลแดงแล้วนะคะ
ผ่านปัญหาเกือบตายมาเรียบร้อย
ในอพยพบทที่สิบห้านะคะ พระยาเวห์ทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพระองค์พระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพระองค์พระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์พระเจ้าแห่งบิดาของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์พระยาเวห์ทรงเป็นนักรบ ยาเวห์คือพระนามของพระองค์พี่แมวมองว่าพระเจ้าต้องการที่จะให้เรามีประสบการณ์กับพระเจ้าและมันจะเป็นบทเพลงให้กับเราเป็นกำลังให้กับเรา
เพราะว่าพระเจ้าทรงรบแทนเราใช่ไหม
เราเห็นแหละถูกต้องค่ะอาจารย์เพราะเราเห็นแล้ว
ดังนั้นเราจะต้องนิ่งอยู่ดินแดนของศัตรูเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรครับศัตรูของเราคืออะไรอาจารย์
มนุษย์เราเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรอาจารย์ เกิดปัญหาอะไรนะเกิดความทุกข์ยากลำบากใดๆแล้วเนี่ยต่อว่าพระเจ้าหมดเลยต่อว่าพระเจ้าทุกครั้งมนุษย์ไม่ได้คิดถึงเลยว่าศัตรูที่แท้จริงอ่ะ
อืม
คือใครนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
โทษพระเจ้า
โทษพระเจ้าหมดเลยลืมคิดถึงว่าศัตรูกำลังเล่นงานตัวเองอยู่ผมว่าเมื่อเราอยู่ในดินแดนศัตรูเนี่ยก็คือโลกนี้อาจารย์โลกนี้คือโลกแห่งความบาปเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราเจอเจอปัญหาใดๆนะแทนที่จะต่อว่าพระเจ้าต้องทูลพระเจ้าว่าพระเจ้าช่วยด้วยตอนนี้ศัตรูเล่นงานศัตรูกำลังมากลั่นแกล้งมาทำร้าย มาขัดขวางพระเจ้าช่วยด้วย ช่วยไล่ศัตรูไปหน่อยช่วยกำจัดศัตรูหน่อยผมว่าหลักการนี้น่าจะถูกต้องมากกว่าในความเชื่อ
เอเมน
ของคริสเตียนครับ
ใช่
หรือว่าบางครั้งพระเจ้าอาจจะทำงานอยู่เบื้องหลังโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าทอดทิ้งเราแต่ความจริงแล้วพระเจ้าอุ้มชูเรามาตลอด
ครับ
ดูแลเรามาตลอดปกป้องเราตลอดเพราะพระเจ้ารักผู้เชื่อของพระองค์รัก
ถูกต้องเลยค่ะอาจารย์
ใช่
ผู้ที่เป็นประชากรของพระองค์อยู่แล้วนะ
จำ
พระเจ้ารักผู้ใดพระองค์จะทรงตีสอนผู้นั้น
ตีสอน ผู้นั้นอืมใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมครับ ผมว่าขณะที่เราเผชิญกับเรื่องราวใดๆเนี่ย
เหมือนบิดารักบุตรอืม
พระเจ้าพระเจ้ากำลังตีสอนเราหรือเปล่าผมว่าแทนที่ ผู้เชื่อในพระเจ้าจะต่อว่าพระเจ้าทุกครั้งเนี่ยเปลี่ยนมุมมองใหม่
ครับ
เปลี่ยนทัศนคติใหม่ๆว่า พระเจ้าศัตรูเล่นงานนะขอทรงนำขอทรงช่วยด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์
ขอให้เป็นผู้ชนะ อย่าเป็นผู้แพ้ต่อศัตรูตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับอาจารย์
อืม พี่แมวขอนิดหนึ่งนะแมวพี่แมวอยากจะเสริมอาจารย์ว่าพี่แมวชอบมากตรงที่รู้ว่าบางครั้งเมื่อเราเจอปัญหาหรือความทุกข์ยากลำบากต้องรู้ว่าศัตรูที่แท้จริงของเราคือใครเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ที่เชื่อทุกๆคนนะเหมือนที่อาจารย์บอกนะอยากจะหนุนใจกับทุกๆคนเลยนะคะว่าให้เรารู้ว่าศัตรูที่แท้จริงของเรานะไม่ใช่พระเจ้าแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่
ครับผม
ช่วยเหลือ ปกป้อง คุ้มครองนำเรา
นำเราอาจจะ
และยังประทานความรอดให้กับเราอีก นั่นคือ
ครับ
พระลักษณะของพระเจ้าที่พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรักเพราะฉะนั้นศัตรูที่เข้ามาทำลายเราที่ทำให้มีปัญหาใหญ่มีทุกข์ยากนานานับประการนั้น ไม่ใช่พระเจ้าอย่าโทษพระเจ้าโอ้ชอบมากคำนี้
ศัตรูนะ
ครับ
เพราะอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าศัตรูที่แท้จริงคืออะไร
ครับพระเยซูชนะความตายไปแล้ว
ถูกต้อง
คือเราจะไม่ต้องประสบการณ์กับความตายครั้งที่สอง
ถูกต้องค่ะ
เราอาจจะตายในด้านเนื้อหนังได้แต่ฝ่ายจิตวิญญาณเราจะได้รับความรอดใช่ไหม
ใช่ รับความรอด
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ก็คือว่าศัตรูที่แท้จริงของเราคือใครเนี่ยผมเชื่อว่า
ความเชื่อ
จิตวิญญาณของเราความเชื่อของเราความใกล้ชิดของเรากับพระเจ้าหรือพระเจ้ากับเราเนี่ยก็จะมี
แนบใช่มากขึ้น
แนบแน่นมั่นคงมากขึ้นผมว่านะ
ใช่พี่แมวก็ก็เชื่ออย่างนี้ว่าพระเจ้าต้องการแบบนี้ค่ะอาจารย์ต้องการที่จะให้เราเชื่อวางใจในพระเจ้าทุกอย่างเลยให้รู้ว่าพระองค์เท่านั้นที่เป็นพระเจ้าของเราเพราะฉะนั้นเราถึงสามารถจะขอบคุณแม้ว่าเราจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากแต่เราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าจะช่วยเราพระเจ้าจะช่วยกู้เราพระเจ้าจะนำเราให้ผ่านกับความทุกข์ยากนี้นั่นคือความเชื่อเห็นไหมอาจารย์เราไม่ได้โทษพระเจ้าแต่เรากำลังขอบคุณพระเจ้าว่าพระเจ้าจะช่วยเราเพราะพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยของเรา
ครับ ครับ
แต่ศัตรูของเรามันกำลังจะทำลายเรา
ผมว่าเราได้อะไรเยอะนะจากตรงนี้ก็คือเราจะต้องสะสมความเชื่อ
ค่ะ
ร้องเพลงสรรเสริญระลึกถึงพระพรที่พระเจ้าทรงดูแลแล้วอย่าลืมว่าเราอยู่ในโลกแห่งศัตรูดินแดนของศัตรูที่เราอาจจะเพลี่ยงพล้ำหรือได้รับ
พระพรพระคุณ ใช่ค่ะอาจารย์
ความทุกข์ยากอะไรต่างๆแต่อย่าลืมว่าพระเจ้าทรงปกป้องและดูแลเราตลอด
ใช่
ให้เราอธิษฐานแทนที่เราจะตำหนิหรือบ่นว่าพระเจ้า
ใช่ค่ะ
วันนี้เราได้ข้อคิดมากมายนะครับผมอยากจะจบด้วยการ อ่านข้อพระคัมภีร์ นะครับในอพยพบทที่สิบสี่ข้อที่สิบสาม โมเสสกล่าวกับประชากรว่า อย่ากลัวเลย จงยืนนิ่งอยู่คอยดูความรอดจากพระยาเวห์ซึ่งทรงทำเพื่อพวกท่านในวันนี้ เพราะคนอียิปต์ที่เห็นในวันนี้พวกท่านจะไม่ได้เห็นอีกต่อไป พระยาเวห์จะทรงรบแทนท่านทั้งหลาย พวกท่านจงสงบอยู่เถิด วันนี้หวังว่าพี่น้องคงจะได้รับการหนุนใจจากประสบการณ์และข้อคิดดีๆจากบทเรียนของเราและเรามาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ